สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับกับรายการดวงพารวยครับประจำวันอังคารแบบนี้กับผมอาจารย์เบิร์ดยูเรเนียนประจำสถานีรบที่นี่แห่งเดียวทุกวันอังคารแบบนี้ครับผมถ้าสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับเข้ามาพูดคุยกันได้ครับที่ สี่ หก สี่ สอง หก ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ หก สี่ สอง หก ศูนย์ เจ็ด นะ เอ่อสองหกศูนย์เจ็ดป่ะนะครับหรือว่าด้านล่างหน้าจอเนี่ยเอาด้านล่างหน้าจอแล้วกันเป็นหลักนะ สี่ หก สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ กันแล้วกันนะครับ สี่ หก สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ น่าจะมีการผิดพลาดทางตัวเลขตัวท้ายสองตัวหลังนิดหน่อยนะครับก็เอาเป็นเลขใหม่นี้ สี่ หก สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ ครับโดยการพิมพ์ชื่อนะวันเดือนปีเกิดครับพร้อมกับเรื่องที่คุณอยากรู้มาสักหนึ่งเรื่องอ่านะครับหนึ่งเรื่องเท่านั้นนะครับอย่าส่งมากกว่านี้นะนะครับเพราะว่าถ้าคุณส่งมากกว่านี้เราก็อ่านให้แค่คำถามเดียว <laughs> นี่จะส่งมาทำไมหลายคำถามอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นส่งมาคำถามหนึ่งครับพร้อมกับชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็เรื่องที่อยากรู้มากที่สุดครับบอกเลยนะอยากรู้มากที่สุดดังนั้นเนี่ยนะครับคุณต้องกรองนะครับกรองคำถามรวมถึงดีเทลรายละเอียดเพิ่มเติมมาเล็กน้อยนะครับเพื่อจะได้ลดงานของเราไม่ใช่อะไรหรอกฮะถามมาสักกว้างเลยนะครับน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงเราอยากได้ผักบุ้งอ่ะเยอะๆนะครับคือเอาเนื้อมากๆหน่อยนะครับจะทำได้เขาเรียกจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถโฟกัสเรื่องได้ชัดเจนเจาะประเด็นตรงประเด็นมากขึ้นนั่นเองนะครับส่งมาสัก สามถึงห้า ข้อความนะ สามถึงห้า ข้อความเนี่ยนะครับก็จะถือว่าเป็นข้อความที่ค่อนข้างมีคุณภาพเพราะว่าส่งมาแล้วเนี่ยข้อความคุณจะไม่หายไปจากหน้าจอครับจะอยู่ในหน้าจอของคุณนะครับ สามถึงห้า บรรทัดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหน้าจอของเรานั้นเนี่ยนะครับมีบรรทัดอยู่ราวๆประมาณยี่สิบบรรทัดถ้าคุณส่งมา ห้าถึงสาม บรรทัดเนี่ยมันทำให้กินพื้นที่หน้าจอไปหนึ่งในสี่ทำให้เราเนี่ยนะครับมองเห็น เอส เอ็ม เอส คุณได้ง่ายรวมไปถึงครับ เอส เอ็ม เอส ของคุณนั้นก็จะไม่ได้หายเขาเรียกว่าไม่หายไปจากหน้าจอรวมไปถึงเนี่ยนะครับไม่ขาดกลางไม่ขาดตอนเออนึกออกใช่ไหมข้อความขาดตอนเหมือนข้อความส่งไม่ครบอ่ะพอข้อความส่งไม่ครบปั๊บเนี่ยนะครับผมก็จะข้ามไปโดยปริยายนะครับข้ามแบบอัตโนมัตินะครับก็ ข้ามไปแล้วก็อย่าวีนแล้วกันก็ส่งมาไม่ครบเนี่ยส่งมาข้อความเดียวอย่างเงี้ยมันก็ขาดกลางก็ส่งมา สามถึงห้า ข้อความถือว่าเป็นเทคนิคพิเศษในการบอกกันตรงนี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะนะส่วนคนที่อยากโทรศัพท์สดๆในรายการ สำหรับคนที่แบบว่าอยากคุยกับอาจารย์เบิร์ดเสียงต่อเสียงสายต่อสายคำต่อคำอาจารย์เบิร์ดไม่อยากส่ง เอส เอ็ม เอส หรอกส่งมาแล้วเนี่ยนะก็อืมไม่ค่อยคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะนะครับส่งมาแล้วบางทีก็โดดข้ามไปมันไม่ได้อรรถรสเหมือนกับพูดคุยกันคำต่อคำด้านล่างหน้าจอมีครับ ศูนย์ส เก้า หก สี่ครับ หกหกหนึ่งห้า ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ หกหกหนึ่ง ห้า โทรศัพท์มาได้เลยนะครับ ช่วงเบรกแรกครับในช่วงระยะนี้ต้องบอกเลยว่าเราเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งครับดังนั้นเนี่ยนะครับช่วงเบรกแรกนั้นเราจะนำเนื้อหาสาระดีๆโดยเฉพาะครับแนะนำอาชีพเพื่อเสริมเสริมเขาเรียกว่าเสริมรายได้ของคุณ เนื่องจากว่ามีใครมีหลายๆท่านเนี่ยนะครับมีภาวะวิกฤตทางการเงินมากมายแต่ก็อยากมีงานทำแบบที่สบายง่ายๆแต่ได้เงินเยอะต่างประเทศยอมรับรวมไปถึงครับเงินทองไม่ขาดมือ เป็นวิชาชีพติดตัวไปจนกว่าจะแก่เฒ่านำไปสอนต่อก็เป็นครูคนได้วันนี้นะครับในรายการของเรานั้นเนี่ยนะครับจะนำ การแนะนำอาชีพเสริมนะครับที่สามารถทำได้เดี๋ยวนี้เลยนะครับถ้าคุณมีความสามารถเพียงพอเอ๊ยยังไงอาจารย์เบิร์ตความสามารถนี้เนี่ยนะครับต่างประเทศยอมรับด้วยนะครับมีการส่งออกต่างประเทศนะนะครับ ผมเคยไป เจออาชีพเนี้ยที่ตอกข้าวสารมา ตอกข้าวสารเนี่ยนะครับอาชีพเนี้ยมีค่าแรงครึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะโอ้เอาบ้าเอาบ้าเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าคุณเองเป็นคนที่แบบอยากหาอาชีพเสริมใช่ป่ะอยากทำงานแบบนี้บ้างแล้วเนี่ยนะครับมาดูครับอาชีพเสริมวันนี้เนี่ยนะครับที่เราจะมาแนะนำครับให้คุณนั้นไปประกอบอาชีพนำเงินมาเสริมครอบครัวได้นั้นนั่นคืออาชีพนวดแผนโบราณพารวยอ่านะครับไอ้พารวยเนี่ยเพิ่มเติมให้นะนะครับแต่ว่าการนวดแผนโบราณนี้นะครับต่างประเทศให้การยอมรับมากนะครับว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยนะครับมีฝีไม้ลายมือในการกดจุด มีความสามารถนะครับในการคลายเครียดในการนวดในการทำให้คนที่เจ็บป่วยนั้นกลับมาเดินได้มีความสุขในการดำเนินชีวิต บอกเลยนะครับว่าที่ใดครับมีแต่คนต่างชาติที่แห่งนั้นจะมีการนวดแผนโบราณเกิดขึ้นเสมอ นี่นะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งครับที่เราทราบกันดี แถวๆไหนวัดโพไงวัดโพเวลาคุณไปเดินเวลาคุณกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลาคนต่างประเทศเวลาพวกที่ ต่างชาติ มาชมวัฒนธรรมของเราก็มีอาการปวดเมื่อยปวดแขนปวดขานะครับ ตามตามเนื้อตามตัวตามภาพที่เห็นนี้เนี่ยนะครับก็ เหมือนกับเป็นการนวดนะครับ เพื่อคลายกล้ามเนื้อช่วงต้นขา อ่านะครับหลายๆสิ่งเนี่ยนะครับคนที่มองเห็นเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าในร่างกายของมนุษย์เรานั้น มีจุดสัมผัสหรือต่อมสัมผัส หลายจุดมากบางจุดนี่แหละครับกดผิดจุดเพียงน้อยนิดครับก็ทำให้เกิดโรคร้ายทำให้เกิดผลลบได้เพราะฉะนั้นครับการที่จะประกอบอาชีพอาชีพนวดแผนโบราณแบบนี้นั้นเนี่ยนะครับ ต้องไปเรียนกับครูผู้มีความรู้นะครับ ไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยคุณก็จะเดินทางไปนวดเขาได้เลยหรือว่ารับนวดเป็นเป็นเป็นหมอนวดแผนโบราณแบบไร้สังกัดก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นครับอาชีพนี้มันเริ่มต้นง่าย เราไม่ต้องมีทุนใช่ไหมเรามีอะไรครับสองมือกับหนึ่งสมองและหนึ่งชีวิตแค่นั้น ต้องบอกเลยว่าคนไทยเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยนะครับเดินทางไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียเองก็ตามไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียก็นิยมชมชอบมากนะครับกับ กับแรงงานทางด้านนวดแผนโบราณของประเทศไทย นะครับประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็น pre-order ส่งออกนะครับเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีใคร ใช้ขบวนท่าแม่ไม้มวยไทยในการนวดเหมือนเรา สังเกตไหมบางทีบางครั้งก็นี่เลยครับใช้ศอกถูฮะเออจุดเออจุดเออจุดนะฮะไม่ใช้มือธรรมดานะใช้ศอกใช้ศอกดันบ้างใช้เข่าดันหลังบ้างอ่าดีไม่ดีก็มีจระเข้ฟาดหางมาเกี่ยวคอโน้มไปบ้างนะฮะก็ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับฝรั่งชอบนะแต่คนไทยถือว่านี่นี่มันเถื่อนไปหรือเปล่าโหดไปไหมเออนะแต่ฝรั่งชอบฝรั่งรู้สึกว่าเออมันอะไรที่มันปวดเมื่อยอ่ะทำแล้วมันเมื่อยนิดๆอ่ะเดี๋ยวพอมันพอมันทุเลาลงนะมันก็จะหายไปปิดทิ้งเลยเขาก็สามารถที่จะเดินไปตามวัดวาอารามต่อได้อีกอีกช่วงหนึ่ง รายได้ดีนะครับรายได้ดีนะครับสำหรับหมอนวดแผนโบราณของเราเนี่ยนะครับในต่างประเทศก็ ผมคิดว่าคุณสามารถเก็บเงินเนี่ยมีเงินเก็บจากต่างประเทศกลับประเทศไทยได้เดือนเดือนก็เป็นหมื่นหมื่นอ่ะ หมื่นสองหมื่นสามได้เลยนะนะครับประมาณนั้นเลยนะครับคือเงินสุทธินะเงินสุทธินะครับในการที่จะกลับมานะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณเป็นคนที่ไม่กินอะไรมากมายนักเนี่ยนะครับหรือว่ากินน้อยเพราะต่างประเทศไม่ค่อยมีอาหารถูกปากเราอยู่แล้วเนาะก็สามารถจะส่งเงินกลับประเทศได้เนี่ยนะครับก็คิดว่า เดือนเดือนก็เฉียดแสนได้ถ้าขยันนะถ้าขยันมากๆนะนะครับเนี่ยครับจากภาพนี่นะครับดูภาพเรื่อยๆครับจะเห็นอะไรไหม การนวดแผนโบราณนั้นครับไม่ได้ใช้ความไวนะครับใช้ความช้าอ่าใช้ความช้าในการกดตามจุดนะครับกดแล้วค้างไว้กดแล้วค้างไว้อ่านะครับอย่างคนนี้ครับใช้ฝ่ามือกดช่วงท้ายทอย ช่วงท้ายทอยเนี่ยนะครับเป็นจุดศูนย์รวมของเส้นประสาทนะครับเราไม่ได้มาสอนนะวันนี้แต่เรากำลังจะบอกว่าการทำหลายๆอย่างนั้นเนี่ยนะครับต้องมีความรู้จริงๆอ่ามีความรู้จริงๆฮะอาจารย์เบิร์ตพูดบ่อยๆว่าคุยความรู้จริงๆเนี่ย หนูอยากทำแล้วอ่ะหนูจะเรียนที่ไหน คำถามนี้มีคำตอบครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ยเราหาง่ายครับแถวไหนวัดโพไหม อ่าไปหาวัดโพคือที่ไหนมี ที่ไหนก็ตามครับที่มีการ ประกอบอาชีพเนี่ย ที่แห่งนั้นนะครับมักจะเปิดการสอนเสมอ อ่ะดูง่ายๆเลยนะครับแถวรัชดาเนี่ยนะครับหลายที่ครับไทยมัสซาจที่เขียนว่าไทยมัสซาจหลายๆที่เนี่ยคุณสามารถเข้าไปเรียนกับเขาได้เลยนะเขาสอนนะครับอ่าเพราะว่าอะไรค่าสอนเนี่ยมันได้แพงกว่าค่านวดไง <laughs> ถึงแม้จะสอนได้กี่ครั้งแล้วเป็นเลยเนี่ยนะฮะเขาเขาก็ต้องสอนให้เราอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับถ้าเป็นต่างจังหวัดครับ แนะนำครับศูนย์ประกอบอาชีพ ศูนย์ศิลปาชีพประจำจังหวัดนั้นๆน่ะนะครับเขาจะมีอยู่แล้ว จังหวัดไหนจังหวัดอยุธยาเขาก็มีศูนย์ประกอบอาชีพจังหวัดอยุธยาจังหวัดอะไรก็แล้วแต่จังหวัดตากจังหวัดยะลายะลาก็มีนะผมรู้นะยะลามีผมไป search ข้อมูลมามีจริงๆนะครับที่ยะลาเนี่ยนะครับก็มีการสอนถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลมากๆเนี่ยนะครับอาการปวดเมื่อยมันก็ตามไปไง ฝรั่งมีก็มีอยู่แล้วแหละนะครับเนาะหมอนวดแผนโบราณยังไงก็มีหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับ คุณไม่ต้องกลัวนะว่าอาชีพหมอนวดเนี่ยหลายคนจะเอาไปล้อไม่ต้องกลัวเลยฮะถ้าเราเป็นคนที่ยึดมั่นในสายอาชีพของเราโดยที่เราไม่คิดว่าเราจะไปประกอบอาชีพแบบแฝงนะสำหรับหลายๆคนมองว่าเฮ้ยอาชีพหมอนวดเป็นอาชีพที่น่ารังเกียจไม่น่ารังเกียจนะครับเป็นอาชีพที่ช่วยคนได้พ้นจากความเมื่อยล้านะครับแต่ถ้าคุณมองว่าหมอนวดเป็นอีกอาชีพหนึ่งเนี่ยผมว่าอย่างนั้นมันเป็นการดูถูกตัวเอง เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับถ้าคุณเองเป็นคนที่มีเวลาเพียงพอในการที่จะทำสัมมาอาชีพเหล่านี้เนี่ยนะครับด้วยการช่วยเหลือนวดนวดคนนะครับนวดจริงๆนะนะครับเพราะว่าข่าวล่าสุดนี้นะครับนำอาชีพนี้ไปประกอบไม่ดีละเออนะครับข่าวไม่ดีมาแล้วก็ไม่อยากจะให้มาทำร้ายอาชีพนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยประกอบอาชีพนี้ได้ดิบได้ดีกันมากมายบอกเลยนะได้ดิบได้ดีจริงๆนะฮะถือว่าเป็นอาชีพเสริมก็แล้วกันนะครับนำมาบอกกล่าววันนี้ครับก็นะครับลองไปพิจารณาดูสำหรับคนที่มีเวลามีเวลาในการไปไปไปเรียนมีเวลาในการเอามาสอนต่อหรือแม้กระทั่งเอาไปเปิดร้านนะครับหรือแม้กระทั่ง ตีตั๋วไปต่างประเทศอืมนะครับถ้าคุณมีฝีไม้ลายมือดีนะครับอาจจะเจอฝรั่งที่เขารู้สึกว่าคุณเองนั้นควรจะไปเป็นผู้จัดการร้านไทยมัสซาจที่ประเทศสหรัฐอเมริกาใครจะไปรู้ถูกป่ะนะครับจากวันนี้ครับคุณอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านทำอะไรอยู่ขายผักขายผักอยู่ในตลาดยี่สิบบาท รู้อะไรไหมครับคุณค่าของเราฮะ ไม่ได้อยู่ที่เรานั่งที่ไหน แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราขายอะไรอยู่ที่ไหนต่างหาก เออเพราะอะไรครับลองนึกดูนะครับคนขายผักยี่สิบบาทเนี่ยขายที่ไหนครับในตลาด แล้วถ้าคุณนำผักไปขายใน ห้างสรรพสินค้าคุณคิดว่าเขาเก็บเงินยี่สิบบาทป่ะ ไม่ฮะเขาเก็บเงินแพงกว่านั้นเพราะฉะนั้นครับถ้าวันนี้ครับคุณเป็นเป็นใครก็ตามอยู่ที่ใดเนี่ยนะฮะผมอยากให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไปขายของอีกที่หนึ่งดูอีกที่หนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะมีราคาที่มากกว่าที่เดิมก็ได้เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออะไรครับเพื่อชีวิตที่ดีกว่าในอนาคตนั่นเองนะครับคุณสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะที่ สี่หกสี่ สองหกหนึ่งสี่ สี่หกสี่ สองหกหนึ่งสี่ นะครับหรือโทรศัพท์โฟนอินสดๆในรายการได้นะครับที่ ศูนย์สอง เก้าหกสี่ หกหกหนึ่งห้า ศูนย์สอง เก้าหกสี่ หกหกหนึ่งห้า ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ